ทีนี้มาดูเรื่องของโหมดการชาร์จนะโหมดการชาร์จรถยนต์จะมีอยู่ 4 โหมดนะครับโหมด 1 โหมด 2 โหมด 3 โหมด 4นะถ้าเราจะไล่ไปก็คือโหมด 1 นี่ก็คือใช้ปลั๊กเสียบนะครับ ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ โหมด 2 นี่พัฒนามาก็ยังใช้ปลั๊กเสียบอยู่นะครับ แต่ก็มีตัวแปลงเข้ามาช่วยนะครับ โหมด 3 นี่เป็นรูปแบบที่เราจะเริ่มใช้กันละ โหมด 3 นี่จะเป็น AC ชาร์จ โหมด 4 นี่จะเป็น DC ชาร์จ นะครับ ที่เห็นอยู่ก็มีหลายโหมดนะ ขึ้นอยู่กับตัวรถด้วยนะครับ อย่างโหมด 1 เห็นไหมครับ ก็ใช้วิธีการเสียบชาร์จจากเต้ารับไฟฟ้าเลย นะรถก็จะมีสายเต้ารับเต้าเสียบใช่ไหมครับ ออกมาจาก ตัวเครื่องเลย นะก็แสดงว่าบนรถเขาจะมี on board charger อยู่ นะเพื่อจะแปลงนะในการที่จะเสียบไปชาร์จเข้ากับลงแบต พวกนี้ไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ มาตรฐานไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีความปลอดภัยเพียงพอนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ผลิตตัวนี้เขาจะทำตัว on board charger เนี่ยดีไม่ดียังไง นะพวกนี้ก็ขึ้นอยู่กับค่ายรถเป็นหลักเลยนะเราควบคุมไม่ได้ แต่ถ้าเป็นโหมดอื่นเนี่ยเราสามารถมาควบคุมเรื่องของขั้นตอนของการติดตั้ง charger หรือเดินสายดงสายดินอะไรพวกนี้ มันก็จะเพิ่มความปลอดภัยได้มากกว่า อันนี้ก็คือโหมดที่ 1 โหมดที่2นี่ก็เป็นตัว ขยายความเนาะของโหมดที่1นะครับ ก็คือการเชื่อมต่อระบบไฟฟ้านี่จะผ่านตัวเต้ารับเต้าเสียบ ขนาดของเขาก็จะเป็นขนาดไม่เกิน 16 แอมป์นะครับ เพราะนั้นจะเป็นการอัดประจุก็คือเป็นพวกในบ้านที่อยู่อาศัย นะครับ เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะกระแสตรงด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ก็จะใช้เวลานานในการชาร์จก็คือไปสอดชาร์จทิ้งไว้เป็นเวลานานๆนะครับ พวกนี้ถ้าเกิดมันไม่มีมาตรฐานมากพอนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการผลิต ตัวชาร์จตัว controller ในตัวรถเอง ก็อาจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ ผมก็เคยเห็นคลิปนะเรื่องของรถยนต์ระเบิดอะไรพวกนี้แต่ไม่แน่ใจว่าเกิดจากสาเหตุอะไร นะครับ การตัดของเบรกเกอร์ การจ่ายไฟฟ้า นะครับ การใช้สายไฟฟ้า นะครับพวกนี้ก็ต้องดูหมดอะเต้ารับสายไฟพวกนี้ก็ต้องควบคุมการติดตั้งให้ดี เพราะนั้นโหมดหนึ่งก็เป็นโหมดที่ค่อนข้างจะ อันตราย มากนะครับ ถ้าใน 4 โหมดนะโหมดหนึ่งนี่อันตรายที่สุดนะ โหมด 2 ก็จะมีตัวนี้ครับ ICCB นะก็จะเป็นตัว control นะครับ เป็นเขาเรียกว่า Cable Control Box นะครับ นะ In Cable Control Box ก็จะควบคุมการประจุนะครับของแบตเตอรี่นะหรือว่าการชาร์จ ตรงนี้กำลังไฟก็จะไม่เกิน 2.4 กิโลวัตต์ อันนี้ก็ใช้ไฟใช้เวลานานเหมือนกันในการชาร์จ แต่จะดีกว่าโหมดหนึ่งก็คือปลอดภัยมากกว่า safe มากกว่า นะครับ เพราะเนื่องจากว่าตัว control box ตัวนี้ก็มาช่วย ดูแลความปลอดภัยนะครับ เพิ่มเติมเข้ามา นะแต่ก็ยังเป็นลักษณะของการเสียบชาร์จอยู่ นะครับพวกนี้บางทีก็จะอาจจะเป็นลักษณะของการเสียบ เป็นเหมือนกับเป็นการ emergency charge หรือชาร์จเมื่อจำเป็นอะไรเงี้ย ไฟไม่พอไปต่างจังหวัดเนี่ยพวกนี้ก็ ไม่ห้ามเขาเรียกว่าไม่ควรชาร์จไว้นานๆนะ ถ้าเกิดสายมันเล็กไปมันก็จะมีปัญหา หรือไปพ่วงกับวงจรไฟฟ้าอื่นๆในบ้านอะไรเงี้ย ถ้าเราทิ้งไว้นานๆก็อาจจะ อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นการชาร์จแบบพวกนี้แบบโหมด1โหมด2เนี่ย ก็คือคนก็น่าจะต้องคอยดูแลอยู่เนาะก็คือไม่สามารถชาร์จไปแล้วเอาทิ้งไว้แล้วไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย นะไม่ได้อยู่บ้านเป็นเวลานานๆก็คือต้องดูแลนิดนึง อันนี้ก็คือโหมด2นะ ก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันเพื่อ control เรื่องของการอัดประจุเพิ่มเติมเข้ามานะครับจะเป็น function box หรือเรียกว่า control box อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่จะอยู่ในตัวเคเบิลนะครับ นะลักษณะก็ยังเป็นการเสียบสายเหมือนเดิมเสียบสายเหมือนเดิม อันนี้ก็จะมีทั้ง1เฟสแล้วก็3เฟสนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟสลับ AC ชาร์จนะครับ ก็คือดีกว่าแบบที่1นิดนึงนะครับมีความปลอดภัยมากขึ้น โหมดที่3นะอันนี้จะเป็น wall box ละจะเริ่มเป็น wall box ละนะครับก็จะเป็นลักษณะของ AC fast charge นะครับใช้ไฟฟ้าได้สูงถึง32แอมป์เลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีทั้งกระแสสลับแล้วก็กระแสตรง นะทีมีทั้ง single phase แล้วก็ three phase การชาร์จก็จะเร็วขึ้นนะครับขนาดก็จะมีตั้งแต่ 3.6 ถึง 22 กิโลวัตต์ อันนี้ก็แล้วแต่รุ่นของ EV ของเราเนาะว่าจะสามารถชาร์จได้กี่เท่าไหร่ยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความเร็วในการชาร์จมากขึ้นนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ safety ต่างๆเพิ่มเติมเข้าไป มีเรื่องของการตัดไฟอัตโนมัติเมื่อชาร์จเต็มนะครับ ทั้งใช้อาจจะใช้ได้ทั้ง BEV แล้วก็ PHEV นะ Plug-in Hybrid สามารถชาร์จได้ทุกวันเลยไม่ต้องมีปัญหาไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ นะมีเครื่องตัดไฟรั่วต่างๆในเครื่องมาเรียบร้อยเลยถ้า wall charge ตัวไหนที่มัน คุณภาพสูงๆหน่อยตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันติดตั้งมาพร้อมเลยนะครับ นี่อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการอัดประจุนะครับในส่วนของ AC โหมด3นะครับ เชื่อมต่อกับไฟสลับอันนี้ก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าแบบที่1กับแบบที่2นะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับโหมดที่3นะครับ โหมด 4 จะเป็น DC Fast Charge นะอันนี้ก็จะใช้ความเร็วสูงนะ20 นาทีเต็มเลย 80% 80% นะครับอันนี้จะใช้ได้เฉพาะ BEV เท่านั้นนะครับถ้าเป็นโหมด 4 นะครับ แบบนี้ก็จะไม่นิยมติดที่บ้านสักเท่าไหร่เพราะว่าอะไรราคามันสูงนะครับเพราะนั้นพวก DC Fast Charge เนี่ย ก็จะเป็นพวกบริษัทที่เป็นพวกเอกชนที่เขาจะลงทุนเป็นสถานีชาร์จ นะให้คนไปชาร์จนะระหว่างทางหรือจะออกขับออกจากบ้านไปชาร์จนะ เหมือนกับเราขับรถน้ำมันออกไปเติมน้ำมันประมาณนั้นนะครับก็คือไม่ได้ชาร์จที่บ้านเป็นสำคัญ ราคาสูงนะครับ ก็ต้องใช้ระบบไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ มีหม้อแปลงมารองรับนะซึ่งพวกนี้ก็จะต้องดีไซน์ระบบของ station สถานีชาร์จออกมาเป็นต่างหากนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าโหมด 4 นะครับ DC Fast Charge นะครับ เพราะนั้นการอัดก็อย่าอัดด้วยกระแสตรงเข้าไปเลยนะครับ อัด DC เข้าแบตเตอรี่เลย แล้วก็จะมีชุด control ต่างๆ ควบคุมแรงดัน ควบคุมกระแสนะครับ ควบคุมความปลอดภัย สายเคเบิลก็มีมาตรฐานนะครับ มีความปลอดภัย แล้วก็ยังมีพวกแอปพลิเคชันต่างๆ มารองรับถูกไหมครับ มารอที่จะจ่ายตังเรานะค่าใช้จ่ายที่เราจะต้องเสียในการกระบวนการชาร์จ แต่ก็ต้องลงทุนในค่าใช้จ่ายของเครื่องอัดประจุนะครับ แล้วก็การเตรียมระบบไฟฟ้าที่ค่อนข้างจะสูงนะก็เหมาะสำหรับพวก station สถานีชาร์จต่างๆนะอันนี้ก็เป็นภาพเนาะแสดงความเปรียบเทียบระหว่างทั้ง 4 โหมดนะครับ โหมด 1 ก็เป็น AC ธรรมดาชาร์จโดยตรง โหมด 2 ก็จะผ่านตัว controller นะตัวช่วยนะโหมด 3 ก็อาจจะดีขึ้นมาอีกนะกระแสก็จะได้มากขึ้นกิโลวัตต์ก็มากขึ้น ส่วนโหมด 4 ก็จะเป็น DC Charge Direct ไปเลยนะครับ อันนี้ก็แสดงความแตกต่างในแต่ละโหมดนะครับ โหมด 1 โหมด 2 โหมด 3 โหมด 4 นะครับเป็นก็ชาร์จ AC โหมด 4 นี่ก็จะปลอดภัยมากที่สุดนะครับ แต่ก็จะใช้กับพวกสำหรับสาธารณะนะอันนี้ก็เป็นผังนะพวกนี้ก็เจอในพวก Google นั่นเองนะผมก็ไปรวบรวมมาเนาะเพื่อให้เห็นในหลายหลายหลายมิตินะเราจะได้มองออกว่าแต่ละแบบเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับโดยสรุปก็อย่างที่บอกมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นของ The Standard นะครับเข้าไปรวบรวมมาในส่วนของโหมดการชาร์จทั้ง 4 แบบ